สวัสดีค่ะป้าออ
สวัสดีค่ะป้าออ
สวัสดีค่ะ
มาเมืองหนึงนี่ เขาอีเด้เนาะสูตรป้าออนำโชคนี่เนาะค่ะ
ค่ะ
ไปละ
เขาฮอดสามตัวคนตัวหาลังคน ผู้เพิ่นจับเป็นหวา
นั่นนี่บ่
แมน
อ๋อขอทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ซะหน่อย
เข้าสองตัว
แมนก็ยังว่า
สี่หกกับสองหนึ่งด้วยเนี่ยแต่ล่างเนาะเอาโชว์นะ
อืม
ในตาราง
คะ อันนี้ DNA เก่าของป้าออเนาะ
อันผู้ใดตัดเป็นก็ถือกันล่ะหั่นน่ะ
น่าทั้งสี่หกไหม
แม่นหาลังคนเขาเจ้าก็ถืออยู่
ตัดเอาทั้งหน้าตัดเอาทั้งหน้า
อืมแล้วอันนี้ป้าออจะให้ก็คือสองเกือบแจกสามตัวพร้อมตัวนี้เนาะ
แม่นเขาเจ้าจับสุดวิน
โอ
จับสูตรวิ่นบ่เอาสูตรที่สองมาใส่
ถ้าผู้ใดบ่มักก็
สูตรที่สอง
ให้จับเอาภายในหกตัวนี่คือจักงวดแล้วค่ะนี่ที่เขามานี่ค่ะป้าออ
เข้าเกือบทุกงวด
เข้าเกือบทุกงวด
งวด
เคยเคยไม่หลุดป่ะค่ะ เคยหลุดหลุดไปทั้งหมดเลยมีป่ะค่ะ
บ่บ่มี
ไม่มีเนาะ
บ่มี
แสดงว่ายังบ่ผ่านจักงวดเลยตัวสัน
ยังบ่พลาด แต่ว่าเราจับบ่เป็นซื่อๆ
อืม
จับจับให้บ่ถือกเนาะ
อันอันอันนี้
จับให้บ่ถูกเนาะค่ะบาดนี้สิบ่จับมันสิจับอยู่
ค่ะอันนี้คือ ค่ะท้าย บ่แมนอันนี้มัน อันนี้เป็นส่วนตัวของพอจับกันคันคัน FC เพิ่นมาแต่
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะเอาลงก่อนปวดแขนให้
ค่ะ
FC จับเอาเองก็ได้หันหาเทียป้าออดเพิ่นจับให้บ่ถือกเนาะ
ค่ะ
ค่ะนั่นล่ะยังยังบ่ทันหลุดตั้งแต่ออกช่องนี่ก็ได้เนาะ
อืม
บ่ได้โดดจักเที่ยตั้งแต่มาเฮ็ดเฮ็ดมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง
บ่ทันหลุดแต่ว่าบางเทื่อก็ เอาเป็นออกเป็นตัวกลับ
ค่ะก็มาบนมาล่างจังซี้นะค่ะคันมาคันมาล่างก็คือ คืองวดเจ็ดหกเจ็ดหกวันที่เท่าใดนะเจ็ดหกมันออกหกเจ็ดมันมาล่าง
อื
นั่นล่ะ
ม
เป็นล่างเจ็ดหก
ส่วนมากจะเป็นไปทางล่างนี่แหละเนาะแม่นบ่
คันออกมาล่างมันคือมา มาเป็นคู่คือจั่งซี้โลดนี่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 
ค่ะ
ถ้ามาล่าง
ถ้ามาล่างนี่สิกลับกัน คือเทียก่อนเจ็ดหกอยู่ช่องนี้
แม่นค่ะ
เจ็ดอยู่ช่องนี้แล้วเป็นหลักร้อยพร้อมเจ็ดแปดสองนะงวดนั้นนะงวดที่ล่างออก
แปดเจ็ดสอง
จ้า
นั่นบ่
บ่แม่นแปดเจ็ดแปดสอง
อ๋อเจ็ดแปดสอง
วันที่สามสิบเอ็ดบอกคือวันที่เท่าไหร่
แล้วก็หกเจ็ดมันบ่
หกเจ็ดข้างล่างหกเจ็ดมันอยู่นี่
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามันออกมาเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกของของป้าอเจ็ดหกอยู่ช่องนี้
อืม
เว้าสู่เพิ่นฟังแหน่เด้อบัดนี้เพราะว่าเลขในตารางนี่จักเพิ่นเอามาแต่ไสเนาะอยากรู้ว่าซั่น
เอาเอาลงเลยก็ได้ค่ะ
อยากรู้บ่ ค่ะ
อืม
มันปวดแขนเนาะ
ก็เอาเฮากะลบตัว เอาสูตรลบมาแล้วเฮามาตั้งตัว
จักลบตัวใดเป็นตัวใดแล้วแต่ว่าป้าอ๋อเฮ็ดได้มาจั่งซั้น
มัน เฮ็ดได้มั่งซั่นก็เลย
เออหั่นล่ะเว้า
สิเฮ็ดให้เบิ่งสิให้เขียนให้เบิ่ง
เว้าสู่เพิ่นฟังแหน่
เว้าสู่ FC นั่นบ่
หั่นล่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดสูตรคือยายน้อยเนาะไม่ลอกเออ
ยายบอกเถาะติ
ไม่ลอกใครมา แต่เฮ็ดเฮ็ดเองนะคะให้ FC จับเอาเพราะว่ามันหน่อยตูถ้าสองสูตรมันสิเป็น
ก็นั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดเองนี่
สิบสองตัว มันจะเป็นสิบสองตัวถ้าสองสูตร
ถามมาหลายหลาย
เอาบ่
ในคอมเมนต์ว่า
ถามอยู่บ่
บอกนะเพียงว่าเลขซุ่มอยู่ในตารางนี่เพิ่นเอามาจากหม่องใดว่าซั่นค่ะสิสิบอกเพิ่นอยู่บ่
มันเป็นสูตรของปอ
เฮาเฮาลด เฮาบวกลบมาแล้ว
อืมบอกลบมาแล้ว
เอาตัวใดมาบวกมาลบจังสิแหม่เพิ่นถาม
เอากาสั่นกะสิกันนี่บ่เนาะ
อันบอกเวิร์ดกับว่าไม่หมายว่าเบิ่งกันนะค่ะ
เออบ่มีคนมาเบิ่งตัวเนาะ
ค่ะ
อันนี้เฮาบ่ได้ไปลอกไผมาเฮ็ดเอง
อันนี้ ขอขออึบไว้บ่
ขออัพไว้ก่อนอาจารย์สิมีคนเขาติดตามเฮาบ่เนาะ
เอาเออไปกันเนาะ เอาเอฟซีเข้าใจเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะเข้าใจ
ค่ะเข้าใจเด้อค่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เฮ็ดได้คือ ตั้งคือศูนย์บัดนี้เที่ยหนึงงวดหนึงเพิ่นว่าว่าเอาเอาแปดมาจากไหนเนาะ
ค่ะ
เฮาลบแล้วมันได้แปด
ค่ะ
ลบมาจากตัวไหนก็บ่ฮู้บ่
อ่า
แต่
บอก
ค่ะ
ว่ามันได้แปด
อุบไว้ค่ะ
เออเออบ่
อืม
เที่ยนั้น
บอกอันนี้คือ คือบ่ขอบอก
แปดเอามาจากไหนมาตั้งไม่ขอบอก
ค่ะ
เออ อันนี้ได้ศูนย์จะตั้งด้วยศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
นี่มันคือได้จังซี่เนาะค่ะ
วันนี้ได้ศูนย์
ได้ศูนย์นี่
เอาจึงเลยบอก
จึงบ่นี่
เอาจึงจึงเลิศเอาสัน
จึงค่ะเฮ็ดเลยค่ะ
เออนี่
เดี๋ยวย่ามยังจะลอกไหม
ได้เป็นศูนย์เนาะจ้า
วันนี้บวกลบคูณหารมาแล้วได้แบบแบบนี้
ได้แบบนี้เขียนสีก็ได้เนาะให้เขียนสีบ่
เอา ตัวบวกลบคูณหารนี่ขออึบไว้บ่ขอบอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
จ้า
มันเป็นสูตรของเพิ่น
นี่สูตรของเพิ่นอ่ำไว้ก่อนเนาะ
ขอสงวนลิขสิทธิ์ว่าสั้น
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ถ้าถ้าบอกทั้งหมดจะไม่มีคนดู
อันนี้ อันนี้สูตรหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตร
ยับจะไปเฮ็ดเอาเอง
อันนี้เป็นสูตรลบเนาะอ่าเนี่ยคือได้จังซี่เนาะค่ะ นี่เอามาจับใส่กันเอาบัดนี้เฮามาได้มาจับใส่กันเอาเนาะค่ะนี่นี่นี่เฮากับจับ จับให้มันลดลันกันลงมา เป็นสูตรลบเนาะค่ะนี่เสี้ยนน้อยก็สิรู้จักอยู่ดอกเสี้ยนน้อยเคยเฮ็ดเนาะเฮ็ดตารางแบบนี้เนาะค่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือสูตรลบเนาะก็ออกว่า
สูตรลบ ลบของปอนี่เอาหกตัวทอเก่าเนาะมันมากคือเทียกรเด้อเลขนะเลขมากคือเทียกรนี่มาคือเทียกรเอาก็เฮ็ดเฮ็ดตารางลงมาเนาะค่ะตารางลงมาก็ให้ FC จับเอาโลด
ค่ะ
ถ้าเฮามักเฮามักคือสิจับให้นี่แหละสูตรที่สองก็ตั้งศูนย์คือกันค่ะ แต่เป็นสูตรบวกเนาะ
ค่ะเบิ่งซ้ำนี่ก็ก็รู้จักอยู่
สูตรที่สอง เสี้ยนน้อยก็สิรู้จักนี่ นี่มันมานี่อืมเห็นบ่
ผู้ใดสลาดก็เบิ่งเท่านี้คราวเดียวก็รู้จักแล้ว
เออเพิ่นรู้จักอยู่บ่ต้องมานี่บ่ต้อง
ปริงปริงเหรอสิ
อืมอันนี้สูตรสองเนาะนี่สอง
อืม
สูตรสอง
สูตรสองคือสูตรบวกเฮาก็จับศูนย์มาตั้งคือเราศูนย์คือบวกขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือลบลงมา
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากสูตรนี้ที่เอามา
ที่ที่มันเข้าตลอดเห็นป่ะ
เอาสูตร ค่ะ
เข้า
คะ
สูตรลบ
ตลอด
คือสูตรลบ
อืมสูตรลบ มันสิมาคืองวดก่อน มันสิมาคืองวดที่แล้ว ที่ก่อนหลังตัวนี้ไปอีก
เสียงยัง
ค่ะ
เฮาก็ตั้งศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งเนาะเอา เอามันสับกันนะ มันมาเฮาลบมาแล้วมันสับกันแม่นบ่บัดนี้เฮาก็มาเรียงตัวให้มันเราลดหลั่นลงมาซุมนี้อันนี้บวกขึ้นไป
อืม
หนึ่งแล้วก็สองลงมาสามแม่นบ่ก็สี่ห้ามันก็บ่ยากดิเซียนเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ว่า เป็นหยังคือเฮ็ดมาจากไสซั้นเฮาก็เฮ็ดมาแล้วค่อยเป็นซี้นะอย่าอยากรู้จักเถาะเนาะแม่นบ่
สงวนไว้ก่อน
ห่วย อยากรู้จักอยู่นั่นแหล้ว
สงวนลิขสิทธิ์
ผู้เพิ่นอยากรู้ก็ได้
นี่ให้เอาสูตรนี่ให้เอาตรงนี้
สุดลบนี่เนาะ
ค่ะ
ให้เอาสูตรข้างบนนี่สูตรลบ
ให้เอาสูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่ง
ให้เอาสูตรหนึ่งนี่ก็สิเฮ็ดสูตรที่สองนี่เพิ่นว่าอยากเห็นสองสูตร
อืม
คือปอสิจับให้ จับมาสิบ่วิ่งดิเดี๋ยวก่อนวิ่งหกกับหนึ่งเนาะมันก็มา
เขาทั้งหกทั้งหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ
บาดนี้ป้าออสิจับให้ป้าออมักที่สุดถ้ามันมาสองตัวคิดว่ามันก็เป็นแปดศูนย์นี่เป็นล่าง
ค่ะ คิดว่า
เขาเขียนไว้คิดว่ามัก
ค่ะ มัก
นี่ส่วนตัวเด้อนี่
ค่ะ ล่างเนาะ
ล่างนี่มันสิเป็นแปดกับศูนย์นี่นี่
งามงามแปดศูนย์
แปดศูนย์เท่านี้ว่าสิเอาตัวเดียวเท่านี้ดิ
ค่ะ
ถ้าบนจับสองตัวนี่ บนเนาะบน จับสองตัวมันก็สิเป็นเอาสิเอาตัวนี้กับตัวนี้ เอาคือมาดูแถยังว่ามักนี่
โอ้อันนี้แล้วแต่
หกเจ็ดนี่เจ
เออ
ไผสิไปจับ
จ้า
ไปจั่งใดเนาะ
เสี้ยนน้อยก็สิเอาไปใส่ของเสี้ยนน้อยก็ได้นี่
ค่ะแต่ว่าส่วนตัวของป้าอ๋อป้าอ๋อมักแบบนั้น
ส่วนตัวป้าออมักสิบานนี้ถ้าสามตัวป้าออจะจับเอาสามอยู่สูตรนี้
ตามมาเป็นหลักร้อยบอก
สามมาเป็นหลักร้อย เพราะว่ามันหลุดหลายเทียแล้วนี่หลุดหลักร้อยน่ะมันมาแต่เจ็ดแตะงวดนั่น
อ๋อ ค่ะ
เจ็ดแปดสองเทียก่อนน่ะ มันเป็นเจ็ดแปดสองงวดจึงมันมาน้ำกันมันบ่ค่ะนี่
ค่ะ
บานนี้ถ้าจับป้าออมาเก้ามันบ่ป้าออสิวหนึ่งไซนี่คันเป็นล่างดินี่
อืม
มันสิมาน้ำกันคือเก้าหนึ่งมันบ่นี่นี่
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
จับจับนี่กับนี่ให้เป็นล่าง
ตัวเอาสูตรหนึ่งก็สูตรสองมาใส่
บัดนี้จับเอาสามนี่มาใส่นี่
อืม
หลักร้อยสี่สามใส่คิดว่า
สามค่ะ
คิดว่ามักสามกับหกกับเจ็ดนี่แล้วนี่เท่านี้ดิ
เออ ที่แรกหนูก็งงเหมือนกันว่าสามารถจากใส่เพราะหนูเบิ่งแต่สูตรแรกเนาะ
อ่า เพราะว่ามันบ่มีสามเนาะ
เออ
ค่ะ
มันมันมาด้วยกัน
อันอันนี้ อันนี้ไปออกเพิ่งมาเฮ็ดสูตรที่สองเฮ็ดให้เบิ่งน้ำกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่คือ อันนี้คือบวก
ค่ะ
บวกเฮาเฮ็ดมาแล้วก็เป็นสี่นะ เป็นสูตรบวกสูตรลบลูกสินะเสี้ยนหน่อยเออ
อันหนึ่งส่วนลบ สูตรลบ
อ๋อ
ให้ลบลานลงมานี่
ค่ะ
จดไว้
อันนี้ตารางนี่ให้หนูจดทั้งสองสูตรเลยเหรอตารางนี่
จดแล้วเอามา ตารางนี่แล้วแต่สิจด
เอาจดเลยเนาะไปเพิ่นแต่ว่าบางคนแต่ว่าสามมาจากไสอีกสิเนาะ
จด
แม่น
เพิ่นก็สิถามว่าสามมาจากไสหนึ่งมาจากไสเพราะว่าเฮามัก
อันนี้สูตรหนึ่งเนาะ
ถ้าเป็นไปได้มันจะมา นี่ ถ้ามาเก้านี่เฮาจับหนึ่งอยู่นี่ไปใส่เลย เก้า
อืม
หนึ่งสิเป็นหลักหน่วย
ก็โชว์นั่นก็ได้ที่ล่ะแต่หนูหลอกเอาแต่หนูขยายเลยเนาะ
อืมเอาหันโซ่
เอาเอางามๆแล้ว
ค่ะ
ก็ได้
มาโซ่น่ะเอางาม
จังเฮ็ดต่อหันอันนั้นก็งามอยู่ค่ะได้อยู่
อันนั้นก็งามอยู่ได้อยู่คือ
ๆบ่ให้เฮ็
ค่ะ
เก่า
นซี่บ่เอา
ค่ะแมนแมน
นี่เป็นไร
เออนั่นละสวยตัวใหญ่อยู่นี่
สวยอยู่บ่ตัวใหญ่บ่
ค่ะ สวยสวยปรับกล้องเขาก็ได้ นี่เห็นบ่กล้องนี่เห็นบ่ตรงนี้
อืม นั่นล่ะ
นี่เดี๋ยวมันก็ตัวใหญ่อยู่นี่มันก็ทางหน้า
FC คันเพิ่นถามก็อันนี้ก็บอกเพิ่น
ได้อยู่
เห็นบ่หลายกล่องค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ ค่ะ
อืมบ่ได้บอกยากเด้อป้าออบอกเบิดแล้วมื้อนี้
แม่น
บอกหมดแล
สามารถจากใจ้กับบอกแล้ว
ว บอกหมดแล้ว
ค่ะ
บอกไว้แล้วค่ะคลิป
บ่ได้ บ่ได้กี่แพง
อืม
มันมาจั่งซี้เราก็จับสับกันเอา
ค่ะ
จ้ะ
อ่าแคปหน้าจอค่ะ
จ้า
โอ้ยเนาะ
ลูกกระกวนนะคะ
หลานก็กวนแอดมิน
ใจบุญก็กวน
ไปไหนทำหัวเรื่องเนาะหัวเรื่อง
สูตรที่สองสิไม่เพิ่นเบิ่งอยู่บ่เพิ่นเบิ่งไปแล้วล่ะเนาะ
ก็สูตรที่สองมันก็อยู่ในนี้แล้วหั่นเดะ
ค่ะ เบิ่งไปแล้วสูตรที่สองมันก็มานำกัน
เนี่ย ค่ะ
ทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะ
เอาไปใส่กันได้เนาะสองสูตรนี่
สองสูตรใส่ได้ แต่ว่างวดก่อนนี่ก็คือมามาหมดเนาะเสี้ยนหน่อย
ค่ะเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอสูตรป้าออค่ะไผมักสูตรหนึ่งก็เอาสูตรหนึ่งไผมักสูตรที่สองก็เอาสูตรที่สองเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ว่าส่วนมาก
เอา
ส่วนมากเพิ่นอยากเอาส่วนมากป้าอ๋อลงแต่สูตรนี้
ค่ะ ส่วนมากจะเอาเป็น
สูตรที่หนึ่งสูตร
สูตรที่หนึ่งค่ะ
จ้า
สูตรที่สองนี่ก็บ่ค่อยใส่ปานใดเนาะ FC อยากเห็นก็เลยเอามาลงให้ซื่อๆเด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนความแม่นยำก็สูตรที่หนึ่งเด้อค่ะ เด้อ
ถ้ามาสองตัวมันจะมาล่างกับบน
ค่ะ
คือคือตอนนี้แหละนี่คืองวดที่แล้ว อันนี้อันนี้ไม่ได้เขียนวันที่ที่เซียนน้อย
กะสำหรับวันที่นี่มื้อนี้งวดสิมานี่ล่ะ
วันที่หนึ่งตุลาค่ะ
เนาะ
จ้า
ไม่ได้เขียนวันที่หนึ่งตุลา
เออ เขียนก็ได้ตัวเขียน
เขียนก็ได้ค่ะนะเขียนปากกา
อ่าเขียนเลยจ้ะ
เขียนหนึ่งเนาะหนึ่งเอาสีแดงเลยเนาะ
เพิ่นจะได้รู้ว่ามันเป็นของ
วันที่
งวดใด
ยายลุงน้อยฉีดยาไว้เลย
เออ ตุลาเนาะอืม
บ๊ายบาย
ตค
หายแล้วครับ
หกหก หกหก
เริ่มมันมีขี้มูกแห้งแล้วคุณหมอ
นี่ นี่ชัดบ่
ค่ะชัดค่ะ
ชัดคุณหมอบอกแล้ว
วันนี้ต่อไปให้แม่นคิวของป้าโอบาทนี้
อืม ป้าป้าอู้สัมภาษณ์ไปแล้ว
โอ้สัมภาษณ์แล้วบ่ค่ะ
อ่า
สัมภาษณ์ไปแล้ว
อืมคือบ่เห็น เอาก็สิรบกวนป้าอ๋อเท่านี้ตัวเนาะ
ค่ะ
สูตรก็ได้เบิดแล้วเวลาก็ได้แล้วไหม
อืม ลูกก็กวนแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
อ่าลูกก็มากวนมายากโพดเด็กน้อย
ฝาก ป้าออฝากได้บ่นี่
ได้
ฝากฝากช่องป้าออนำโชคในเด้อค่ะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ค่ะ เอาลงได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณป้าอ๋อหลาย
ค่ะ
ๆเด้อที่ให้แนวทางเนาะ
ขอบคุณค่ะ